ครับผมในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วนะครับ พฤษภาคมนี้ สี่ บิ๊ก ปตท.นะครับ ในเครือทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการโยกย้ายงานนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ บอกกันไปแล้วครับ มีการแจ้งออกมาขอผู้ถือหุ้นแล้วนะครับ ว่าจะมีการโยกย้ายครับ แล้วก็ เดินหน้าในพฤษภาคมนี้วันนี้ครับ มีการแจ้งตลาดออกมาแล้วนะฮะสำหรับบริษัทในเครือของปตท.นะครับ ว่าใครจะไปอยู่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะมาไล่เลียงให้ฟังนะฮะว่าเป็นอย่างไรสำหรับบุคคลที่จะไปอยู่ณที่แห่งนั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นครับจะต้องรู้ก่อนครับว่าใครไปที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ โดยคุณสุรงค์บุญกุลครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยออยล์นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะจะไปเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของบริษัทปตท.ครับ ก็คือไปเป็น ซี เอฟ โอ ของปตท.จาก ซี อี โอ ของไทยออยล์ครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงเขานะฮะ มาดูอีกท่านหนึ่งครับ คุณเทวินวงศ์วานิชครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของปตท.นะครับ ก็จะไปเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ใหญ่จริงๆครับ เพราะไปที่ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.ครับ มาดูท่านที่สามนะครับ คุณอนนท์สิริแสงทักษิณนะครับ ซึ่งเป็น ซี อี โอ นะครับ อยู่ที่ปตท.สผ.ก็จะโยกไปอยู่ที่ปตท. Global Chemical นะครับ นั่นก็คือไปอยู่ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ก็คือคุณอนนท์สิริแสงทักษิณคนนี้นี่เองแหละครับ อีกท่านนะครับก็คือคุณวีรศักดิ์โคสิทธิ์ไพศาลครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของปตท. Global Chemical นะครับ ก็ไปเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ.ไทยออยล์ทั้งหมดจะเดินหน้าในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ประเด็นหลักๆนะครับ ก็ต้องรู้ครับเมื่อหัวหลักๆใหญ่ๆนะฮะไปอยู่ในแต่ละที่ครับ ก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วมันมีโอกาสที่ปตท.จะสามารถขับเคลื่อนได้แค่ไหนอย่างไรนะฮะ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะครับว่าปตท.นะครับ มีแผนการลงทุนของเขานะฮะ ห้า ปีนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วางกันไว้ที่ระดับ เก้าแสนล้านบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นการลงทุนของปตท.สผ.ค่อนข้างที่จะเยอะครับ บริษัทเดียวลงทุนนะครับ เอาเม็ดเงินไปลงทุนถึง สามแส นหกหมื่น ล้านบาทครับขณะที่ปตท.บริษัทแม่เองนะครับก็ลงทุน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับส่วนที่เหลือก็เป็นบริษัทในกลุ่มปิโตรเคมีและโรงกลั่นนะครับตรงนี้จะได้เม็ดเงินไปลงทุนในวงเงินนะครับ สองแสน ล้านบาทนะครับ ซึ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปตท.นะครับของเงินลงทุนนะฮะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนปตท.ครับจะเป็นธุรกิจถ่านหินปาล์มน้ำมันนะฮะเฉพาะปตท.นะครับแล้วก็ทุนผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวนอกฝั่งนะครับแล้วก็ไฟฟ้าครับ ขณะที่ในส่วนของปตท.สผ.ครับจะลงทุนพัฒนาปิโตรเลียมนะครับทั้งในประเทศอเมริกาเหนือตะวันออกกลางแอฟริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็ออสเตรเลียครับ เรียกกันว่าอย่างไรครับเรียกกันว่าปตท.สผ.จะถือธงนำครับในยุคนี้ปตท.สผ.จะถือธงนำแล้วก็มีการลงทุนที่มากที่สุดนั่นเองแหละครับแล้วก็ถือธงนำไปไหนไปต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าปตท.สผ.จะเป็นตัวที่ ใช้ตังค์เยอะมากๆแล้วก็จะเป็นธงที่หลายคนหวังว่าจะสร้างรายได้ให้กับปตท.มากมายครับ ส่วนไทยออยล์นะครับก็ถือว่าเป็นโรงกลั่นน้ำมันหลักของกลุ่มปตท.ครับคือพอได้น้ำมันจากการขุดเจาะแล้วนะครับก็จะส่งให้ไทยออยล์นะครับเป็นโรงกลั่นน้ำมันครับปริมาณการผลิตขณะนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันครับปตท. Global Chemical นะครับ ก็จะเป็นผู้นำในด้านของปิโตรเคมีนั่นเองแหละครับนี่คือภาพรวมของบริษัทแต่ละแห่งนะครับทีนี้เราไปดูกันก่อนนะครับว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรแล้วก็เหมาะสมแค่ไหนนะครับในมุมมองของผมเองนะครับ กับตำแหน่งนั้นๆครับ ไปดูท่านแรกนะครับเป็นคุณเทวินวงศ์วานิชครับไปที่ปตท.สผ.ครับ ประวัติของคุณเทวินนะครับก็ที่ผ่านมานะครับก็ทำเรื่องของการบริหารการเงินนะครับให้กับปตท.นะครับแต่อย่าลืมครับก่อนหน้านั้นเขาก็เคยอยู่ที่ปตท.สผ.มาก่อนนะครับการกลับไปคราวนี้นะครับถือว่ากลับไปทำงานในบ้านเก่านะครับในฐานะเบอร์หนึ่งขององค์กรครับหลังจากที่เคยอยู่ที่ปตท.สผ.มาระยะเวลาหนึ่งนะครับและคุณเทวินนะครับดูกันให้ดีนะครับจะสานแผนการลงทุนของปตท.สผ.ในสี่ปีข้างหน้านะครับซึ่งตรงนี้นะครับประเด็นสำคัญคือว่าปตท.สผ.หลายคนฮะมองแล้วครับว่าอาจจะต้องเพิ่มทุนอย่าเรียกว่าอาจเลยฮะจะต้องมีการเพิ่มทุนอย่างแน่นอนครับเพราะว่า ดี อี ของเขาเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วเขาแผนของเขาเนี่ยไปลงทุนเยอะมากนะครับคุณเทวินวงศ์วานิชที่มีความรู้ได้ด้านของการบริหารการเงินก็เลยไปครับแต่ ก็มันก็ดูเหมาะสมดีนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าข่าววงในเขาก็มีข่าวออกมาว่าเป็นเพราะว่านี่คือสัญญา ที่ทำกันไว้กับอดีต บิ๊กของปตท.ครับเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะก็สัญญาที่ทำกันไว้นะครับสำหรับคุณไพลินชูโชติถาวรในฐานะบิ๊กที่เป็นหัวเรือใหญ่สุดในปตท.นะครับแล้วก็นำคุณเทวิน มาอยู่ณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นสองบิ๊กที่น่าสนใจครับ ท่านต่อมานะครับไปอย่างเร็วๆเลยนะครับท่านต่อมานั่นก็ผมขอไปดูที่คุณอานนท์สิริแสงทักษิณแล้วกันนะครับคุณอานนท์นะครับก็จะไปอยู่ที่ Global Chemical ครับบอกตามตรงครับคุณอานนท์นี่ไม่เคยทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเคมีมาก่อนฮะส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริการน้ำมันตรงนี้แหละครับแต่เขาบอกว่าพอไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าคุณอานนท์อายุเยอะแล้วก็จะไปทำงานคู่กับคุณบวรวงศิลป์อุดมในฐานะกรรมการผู้จัดการใหญ่ได้นะครับซึ่งคุณอานนท์เข้าไปก็มีอาวุโสมากกว่านั่นเองแหละครับคุณบวรก็ช่วยดูนะฮะเขาบอกว่าคุณอานนท์ไปตรงนี้เนี่ยถือว่าไปพักผ่อนก่อนเกษียณจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าหลักๆดูที่คุณบวรด้วยละกันนะครับ คุณวีรศักดิ์โคสิทธิ์ไพศาลนะครับก็จะไปเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของไทยออยล์นะครับคนนี้แหละครับแต่ก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาจะต้องไปศาลต่ออะไรหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะพนักงานของไทยออยล์นะครับที่ก่อนหน้านั้นนะครับมีการฮือขึ้นมานะครับ ในการ ขัดแย้งกับคุณสุรงค์บุญกุลครับส่วนคุณสุรงค์บุญกุลท่านสุดท้ายนี้นะครับก็จะไปเป็นประธานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายการเงินของบมจ.ปตท.ครับ ยังต้องบอกครับว่าต้องมีการพิสูจน์กันต่อไปนะครับว่าจะสามารถทำงานได้แค่ไหนอย่างไรนะฮะทั้งสี่ท่านเลยครับไม่ใช่แค่ท่านเดียวนะครับทั้งสี่ท่านจากนี้ไปเราจะเห็นยุคใหม่ของปตท.ครับวันนี้ก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันก่อนครับดูว่าแต่ละคนทำอะไรมาอย่างไรแล้วองค์กรเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรแต่อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมครับ องค์กรปตท.เป็นองค์กรที่ใหญ่ครับการเดินหน้าการขับเคลื่อนนะฮะมักจะไปร่วมกันนะครับ ขออย่างเดียวเหอะว่าการเมืองอย่าแทรกแซงให้มากนะฮะถ้าเกิดว่าการเมืองแทรกแซงมากเนี่ย จุดนี้นะครับแทนที่จะเดินหน้ากันไปเห็นภาพเห็นดาวเห็นเดือนเห็นตะวันนะฮะอาจจะมีการสะดุดได้บ้าง จุดนี้ให้ดูกันต่อไปครับสำหรับสี่ท่านนี้แต่ถ้าบอกทั้งหมดก็ถือว่ามีฝีมือครับนี่ครับคือช่วงลุยหุ้นเด่นครับ